โอ้กับข้าวสวัสดีค่ะเอฟ
แม
ซี ที่น่ารักทุกท่านวันนี้เราจะเข้ามาตลาดกันนะคะเนี่ย
่ แม่หนูเอาอันนี้ได้ไหม
มีปลา
หนูเอาอันนี้ได้ไหม
ย่างตัวใหญ่มากค่ะ อันนี้อะไร ปิ้งไก่นะคะ เอฟ ซี
แม่
เรียกว่าหมู
แม่ แม่ขอตังค์ไปฉัน ให้ฉันหน่อย
อันนี้อะไร
ได้ไหม
โอ้
น้อง
หอยค่ะนี่หอย หอยงมเองเหรอคะ
ของจากตลาด
อ๋อหอยจากตลาด
แม่ค่ะ
ตัวใหญ่มากค่ะเนี่ย
แม่อ้วนเลยขอเงินนะ
อ้วนค่ะ อ้วนค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะหอยค่ะ อืม
มีหมูสเต็กไหม
มี
นี่ไงหมู
แม่
มีเนื้อด้วยนะคะวันนี้
สเต็ก
แม่
จ้า
มีวัว
แม่เอามาเอามาเยอะๆเอามาเยอะๆมาเยอะๆเอามาเยอะๆเอามาเยอะ
มีหมูมีปิ้งไก่นะคะมี
ๆแม่
น่องใหญ่ก็มีนะคะ
ปลาทอดนะคะนี่
แม่
มีขนมจีนน้ำยากะทิค่ะ
จ้า
แกงใต้
แม่
ชุดหนึ่งน้ำยานี่ค่ะ
อันนี้ชุดสุดท้ายแล้ว
นี่ค่ะ
แม่
น่ากินค่ะ
แม่เอาเงินมา
นี่
เร็วเร็วเร็วเยอะเลย
เจ้าก้อยจะกินไหม
ไม่
กินอะไรคะ
อยากกินลูกชิ้น
อยากกินลูกชิ้นเหรอคะนี่ไงค่ะน้ำยากะทิมีลูกชิ้น
ไม่ ไม่ไม่เอา ไม่เอา อยากกินข้าว
อยากกินฮอทดอกเหรอคะ เดี๋ยวจะพาไปซื้อนะคะเจ้าก้อยอยากกินลูกชิ้นค่ะ
เอา เอามา เอานี้สองไม้
เนื้อย่างโคขุน
ไม่เอานี้สองไม้
เนื้อย่างโคขุนก็มีนะคะนี่ค่ะ
แม่ เอานี้สองไม้
โอ้เจ้าก้อยอยากกินไอ้นี่นะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ น่ากินทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วก็อย่าลืมจัดฮอทดอกให้หน่อยนะ ใช่ไหม
เจ้าก้อยอยากกินฮอทดอกนะคะ
มาเดี๋ยวจะซื้อให้
นี่ค่ะ นี่ องุ่น
หนูเอา แม่
สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ